สะอาดแล้วครับใกล้จะสะอาดแล้วครับ ว้าว เกิดอะไรขึ้นทำไมรถแมคโครของเราจมลงไปในดินหมดเลยเนี่ย
อืม
Yes, D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ รถแมคโครเปื้อนมากเลยเอาไปล้างก่อนนะครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาสมจ๋า สะอาดแล้วครับใกล้จะสะอาดแล้วครับ
Yeah.
เออเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจแดน
Wow.
แมคโครพร้อมลุยทำงานแล้วครับ
Yay!
เกิดอะไรขึ้นทำไมรถแมคโครของเราจมลงไปในดินหมดเลยเนี่ยไม่ได้การแล้วต้องให้รถแมคโครมาช่วยแล้ว โอ้งานยากแล้ว เมื่อวานฝนต้องตกหนักแน่เลยไม่เป็นไรพี่ฟุงมาช่วยแล้วแหละ กู้ภัยมาช่วยแล้ว
อือโอ้ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยนะ
เนี่ยทุ่มเป๊ะ
<laughs> ดูสิ ว้าย ดูนี่เน่าเลยอ่ะพี่โฟ
ต่อไปรถตับ
ดูเพื่อนๆคันนี้โดนทรายทับทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาช่วยนะมันอุ้ยมันแน่นมากเลยพี่โฟก โอ้ยมันดึงไม่ออกใช้รถดึงนิดนึงให้เขา ตั้งดิ โอเค พี่โฟกกำลังเอาทรายออกให้อยู่นะคะเพื่อนๆ อืมไหว <laughs> อุ้ยพี่โฟกดูสิเขาแยกออกเป็นสองส่วนนะพี่โฟก
ไม่
อุ้ยรถคันนี้พังแล้วเหรอเพื่อนๆดูสิวาย พังแล้ว
น่าสงสารนะมันมันเป็นแบบนี้เนี่ย
Yeah.
เมื่อกี้พี่ผมเห็นน้อง
อึ๊บอึ๊บ
ดึงออกจาก
อุ้ยอะไรนะ อะไรดำๆอ่ะ
รถตามนี่เองมาไหม
โอ้ ว้าว โอ้ มันติดลมพี่ฟอกมันโดนทรายดูดแน่นมากเลยนะ โอ้โหหมาหมายังดึงไม่ขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอออายโอ้โหดูดิ <laughs> ล้อติดทรายเยอะมากเลยอะครับ โอ้โห
จากตรงนี้ อ่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้แล้ว
ไว้ <laughs> แยกไปออกเป็นสองชิ้นส่วนอีกแล้วครับนั่นวาย อันนี้มันหัวรถแมคโครนี่
หนัก มาเลยมาโคกันเล็กตรงนี้ ช่วยชีวิตได้แล้ว เหลืออีกไม่น่าไปดูตรงนี้ดีกว่า มามีตรงนี้ด้วย อะไรสีเหลืองเหลือง ใต้ดินมันด้วย ว้าวสำหรับวันนี้นะคะพี่โฟขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Yay!